นี่ทุกคน คำนี้มอบให้ทุกคนนะคะ อืม
มอบทุกคนอะไรมอบให้ตัวเอง
อืม
กิน
มาค่ะมากินด้วยกัน ขออนุญาตใช้มือนะคะ
ต้องถ้วยจานช้อน ใบ
แซ่บ มาค่ะมากินด้วยกันนะคะ ฝากกดติดตามช่องรจนากินแซ่บด้วยนะคะทุกคนไปแล้วจ้า